เนี่ยมือจะปิดไอ้เบิ่งบ่ได้มันบ่จบ
เราจะไล่คนไหนออกไปก่อนดี
อืม
ไม่รู้สิหัวหน้า
บ่กินไอติมหมดเด้
เออหัวหน้าเราจะมาที่นี่ทำไม โอ้ยเธอไม่มีสมองซะเลย
ป๊าดปิ้งปลากินเหล้า
เราก็จะมายึดที่นี่เป็นร้านอาหารของเรานะสิ
อื ม
เขาคักบ่
มาผู้หายคักแท้
เออใช่
อืม
บาดเนี่ย
ฉันเห็นเหยื่อคนแรกแล้วตามฉันมา
อายุครับ
เราบ่ไปเฮ็ดเนาะ
สวัสดีครับซื้ออะไรบนตะกร้าของผมไหมครับ เออขอดูหน่อย พวกเราไม่ได้มาซื้อแต่พวกเรามาดู
น้ำหนักไอ้ลงดีกว่า
อืมดีล่ะ
ยี่น่าเกลียด
เจ้ารู้สึกบ่
อืม
แต่ว่าผมซื้อตะกร้าอันนี้มา
มึงเอื้อหม้องไหนมึงมึงมึงรู้สึกตรงหม้องไหนวะ
ราคา
ก็เออตัวเจ้าเป็นผู้บอกว่าผ่าตัวนั้นตัวนี้เจ้าใส่ได้เนาะ
สามพันบาทชนะ คุณ ยี่ก็ทำเป็นตัวน่าเกลียด
แต่ว่าหนูบ่ค่อยกินยานี่เด้ ยามกินแล้วยามไปขี้แม่นบ่
เออออกไป
เนี่ย
เหม็นคักเนาะ
เชื่อออกก็ได้
อืม
มันคือจั่งมันขัดอิหยัง
ครับ
ในนี้ก็ไม่มีใครให้ฉัน
คือจะมาคักๆแน่ๆนี่แหม
กินโลดกินไปนำกัน
ขายแล้วมีแต่คนนิสัยไม่ดีฉันออกไปก็ได้
เทิงยาคุม
อืม
เทิงยาก่อนอาหาร
ไม่เป็นไร
ไล่ไปง่ายจัง
เทิงยาก่อนนอน
ตามฉันมา
ไปได้จ้ะ
ห่วย
ยานี่บ่เป็นหยัง อันนี้บ่แม่นยามันเป็นอาหารเสริม
ไปไปไปลูกไป
อย่าเพิ่งเสียอัดวิดีโอย่า นี่เธอ มีอะไรเหรอ โอ้ยโอ้ยพัง โอ้ย เจ้าเด็กน้อย โอ้ย ไอ้เจ้าเด็กไม่ต้องนั่งเลย เออฉันจะมาถามว่าที่สวนสาธารณะนี้มี ร้านอาหารหรือเปล่า ล่ะ แล้วเธอคิดว่าฉันจะถามอะไรล่ะนอกจากอันนี้อ่ะ
นี่ก็มาโพดมาหลอนอีสู
เออ ไม่รอกันเลยนะหัวหน้า
ผู้ใด
ใช่ไม่รอกันเลย
ภาคเรียนซ้ำกันกับอีกุ้งกล้วยเลย
หุบปาก
เอ้ามันมีจั่งซี้เราก็ได้เบิ่งเนาะเจ้าก็สร้างมาหาเว้าเนาะ
เออ เธอ เธอเนี่ยไม่มีไหวพริบซะเลยนะเธอก็เพิ่งเดิน
เล่นตัวเล่นซ้ำกันเลย
อุ๊ยได้อยู่จั่งซี้ก็ได้เบิ่งแหล้วเนาะจั่งซี้นี่จั่งซี้
ผ่านไปนี่ ว่าฉันไม่มีไหวพริบเหรอออกไป
ชาร์จตลโทรศัพท์ตลอด
ฮึฉันไม่ออกหรอก
จั่งใดจั่งสิว่าชาร์จตลอดผู้ชาร์จไว้ท่าลูก
ออกไป
มามันก็เอาไป ฮ้วย
เจ้าหนูฉันจะนั่ง
ป๊าดนางสี่ทุ่มแล้วเซาเซา
ฮะ ยืนอะไรอยู่ล่ะออกไปแซ่ เออ
เซาเลย
โอเค อะ เฮ้ย